ลองดูดู
เฮ้ยมันวิ่งไปนู่นมันวิ่งไปนู่นเฮ้ยขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
ช่วยหา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นนั่นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย สิ่งมันคู่ ระวังนะระวังมันกระโดดขึ้นมานะ
เสียว
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกคนเลยนะก็วันนี้เรา
ครับ
เดินทางเข้าไปนะทุกคน
เดินทางมาไกลด้วยนะ
ก็มากัน 4คนใช่เดินทางมาไกลต้องบอก
ตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้มืดเฉยเลย
ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าเรามากัน4คนเหมือนเดิมคนก็จะมีเพื่อนทีนะครับผม
ครับผมต้องทีขอทีเดียวนะครับอ๋อไฟสว่างดีโอเคครับ
ครับผมแล้วก็ <laughs> ก็น้องมด
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมโอ้พระจันทร์
จากช่องมด พาชมป่าชมเขานะครับ
พระจันทร์สวยมากข้างหลังเจอปะ
ใช่สวย
นั่นคือพระจันทร์นะทุกคน
กลมบล็อกเลย
ใช่ครับผม
ก็มีจินดาด้วยทุกคนจินดาก็ถือไฟฉายอยู่นะทุกคนก็วันนี้เราก็พาทุกคน
ถือไฟฉายให้นะ
ตอนนี้เราอยู่ยอดเขาเลยนะยอดเขาเลยนะ
เข้าป่า บนยอดเขาใช่
วิวหลักล้านแน่นอนครับผม
ใช่ผมธรรมชาติตอนเช้าคือสวยมากต้องบอกก่อน
สวยสวย
วันนี้เรามานอนห้างนะก็เป็นห้างของ
นอนห้าง อาจารย์เคน
พี่เชนนะครับผม
ที่ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเราเจอตัวอะไรไม่รู้วิ่งโคตรไวเลยครับผม
ก็ ใช่วันนี้เราก็เลยจะ อยากมานอนห้างของเขาบ้างนะ
ใช่ ผมลองพาเพื่อนๆมามั่งฮะ
ไม่รู้ว่า คืนนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะ
ก็
ใช่
ต้องขออนุญาตอาจารย์เชนนะ
ใช่เราก็บอกอาจารย์เชนเรียบร้อยนะครับผมก็เครดิตห้างนี้ก็ยกให้อาจารย์เชนนะครับผม
ขอละ ใช่ ก็
ขอบคุณมากมากครับ
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อทุกคนแต่ไกลจะถึงแล้วไม่ไกลทุกคนเองข้างหน้านี่เอง
เราเดินทางมาบ่าย 3
เราเดินทางมาแล้วก็ต้องบอกก่อนที่เราเดินทางช้าก็คือโทรศัพท์จินดานี่คือหล่นหายกลางทางนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ก็คือเราต้องเดินทางกลับไปหาอีกรอบมันก็เลยทำให้เราเนี่ยช้า
ช้ากว่าเดิม
กว่าเดิม
โทรศัพท์หายนี่แย่เลย
ก็โอเค ก่อนมารับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้น้องซีคนนี้นะก็เพื่อไม่ให้เป็นเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน
ครับ ใช่ครับกดสั่นกดแจ้งกระดิ่งด้วยนะครับผม
โอเค โอเคก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคน
ครับ
ครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะ ก็ข้างล่างผมไม่รู้ทุกคนเห็นปะ ไฟฉายผมไม่ค่อยสว่างนะ ข้างล่างนั่นก็เป็นยอดเขาเป็นตีนเขานะเดี๋ยวเนี้ย เราเดินทางขึ้นมา ทุกคนโอ้โหนึกว่าแสงไฟรถยนต์ทุกคนเห็นปะ อันนั้นคือพระจันทร์นะทุกคนสวยมากคือ อยู่บนยอดเขาแบบนั้นคือเห็
ความนำนะพี่ใหญ่
นชัดมากครับผม
ไปพี่ใหญ่พี่เพื่อนใจผม
ใกล้ถึงใช่ป่ะผมเห็นลางๆคือไกลๆเห็นเนี่ย
ใช่ใช่นู่นเลยบนยอดเขาเลยคุณได้
นู่น โหยอดเขาคือยอดเขาจริงๆนะทุกคน
ใช่ยอดเขา
อันนี้คือแบบ
มีหลักล้านแน่นอนนะ
ใช่
กูเดินมาหมด
ตัวอะไรก็โดนดังทุบเลยวะ
สัตว์ป่า
มีเก้งมีกวางไหมแถวนี้
มี
หมูป่าหลง
เจอแน่นอน
อาจจะมีพวกเก้งกวางก็ได้นะ
จริงเลย
แต่เป็นรังเราเนี่ยมีเก้งมีกวางโดยเฉพาะมดสีดำ
ฮะ
ที่มากินอาหารด้วย
โอ้โหอาจารย์ใช่ไหม
โอ้พระจันทร์สวยมาก
สวยมาก ทุกเดียวนึกว่าแสงไฟนะดูส่องทาง
เหมือนดวงไฟนะ นี่ก็เป็นเหมือนกาฝากของ
แรงสีแรงสีนะ
ไหนอ๋อนี่กาฟ้าสวยนะ
สวยมากนะ มันก็ฝากใช่ไหม
ใช่
ก็ฝากกัน
เนี่ยไอ้ต้นนี้มันโดนไฟเผาตายใช่ไหม
อืม
เปียก
นี่คือต้น
บังหมดเลย
ไม่เห็นขนุนเลย
กาฝาก
ไม่เห็นขนุนเลย
ทุกคนมาข้างล่างนั่นก็จะเป็น หมู่บ้านนะคน ผมไม่รู้นะกล้องเห็นมันใกล้หรือมันไกลนะแต่ว่ามันอยู่ไกลมากแล้วก็ตอนเนี้ย เราอยู่บนยอดเขานะทุกคน
นี่ พระจันทร์แบบอย่างสวย อยู่หลักล้านผมบอกแล้วเนี่ยอยู่บนยอดเขาของแท้
ก็นะ
โอ้โหสวยมาก
ถ้าตอนเบื้องนี้ แสนแล้วนะตอนเช้านี้น่าจะล้าน
โอ้อินเสิร์ตให้นานๆเลยเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหพระจันทร์แบบอย่างน่ากลัวเลย
ขึ้นก่อนเถอะ แล้วก็เดี๋ยวพลิกๆเลย แล้วในกระเป๋าเนี่ยดูสุดละ
ตรงนั้น
ถึงห้างเด้อเนาะชิม
นั่นตัวอะไร
แต่เรา
ไม่ได้ไหม
เรามาถึงแล้วนะ เอาไงเรา
ไปเดี๋ยวเรา
ด้านล่างนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นหมู่บ้านนะเราขึ้นมายอดเขาเลยนะ
ยอดเขาใช่ครับ
โอ้ไฟส่องนะคุณ
นี่
ห้างเรือนะ
นี่ก็จะเป็นห้างที่นะ
สูงไหม สูงไหมแม่
สูงนะแต่ว่าอาจจะพอๆกับที่ห้างของเพื่อนทีป่ะ
อันนี้น่าจะสูงกว่า
ใช่เหรอ
น่าจะสูงตัวหน่อยใช่ไหม
สูงกว่า นี่ทางขึ้นนะฮะนี่ก็คือทางขึ้น
กล้องผมมันมัวมากทุกคน
ดูดิ
มันขึ้น
ของเราเป็นเป็นสามเหลี่ยมเลยนะอาจารย์เชิญมาทำให้แบบสุดยอด
เสียวมาก
เดี๋ยวเราก็จะปีนขึ้นไปนะ
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมละไป
พร้อมนะ
ครับผม
พร้อมนะจินดา
พร้อมครับ
let's go
ไปทุกคนเราปีนขึ้นนะก็ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนห้าง ได้เป็นที่เรียบร้อยนะ
ใช่
ตอนนี้
เอ้ยอย่าขยับอย่านะเพื่อนดัก
นี่จิ
ระแวงไปหมดแล้วนะ
นาเพิ่มจะผูกเปนะก็ ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดที่เรามาทุกคน
ก็ถูกเลยนะ
คิดถูกใช่ไหม
แต่ว่า ก็ต้องระวังนะเพราะว่า
ห้างมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันยังแบบไม่ใช่ว่ามันไม่รับน้ำหนักไม่ได้แต่ว่าเราขึ้นมาเยอะด้วยไง
ขึ้นไปเยอะใช่
4 คนจริงๆถ้าคน2คนมันพอรับน้ำหนักได้นะแต่ว่า
ใช่
เราขึ้นมา4คนต่อกระปูแบบเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะรับน้ำหนักเราได้หรือเปล่า แต่ว่าคืนนี้เราโชคดีอย่างคือเราเนี่ยเอาเปมานะ
ไปมานอนเป
ใช่เดี๋ยวเรานอนเปกันทุกคนผมไม่กล้า
เขย่าไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมึงอยากให้ดิ ตกใจหมด
ต้องกินได้ยิน
เฮ้ยดังแก๊กเลย
เดี๋ยวลองทีนะอย่าพึ่งพ่อ
นี่น้องมอสาธิตการกระโดดเกาะต้นไม้ตอนที่ห้างตกนะ
อืม ใช่
ใช่ครับผม
ตอนห้างพังนะ
แต่ถ้ามันตรงจริงอะไม่มีใครทันอะ
ใช่
ลงหมด
ผมทันคนเดียวนะ
ฮะ
อืม
ผมทำคนเดียวนะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราจะผูกเปก่อนเดี๋ยวห้างมันจะรับน้ำหนักเยอะ
จินดานี่เกาะ ไปแล้วโอเค โอเคเดี๋ยวเรารีบผูกเปกันทุกคน
โอเค
ก็โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ผูกเปอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้เราก็
อืม
หิวกันมากๆเลยทุกคนตอนนี้
หิวจริง
รู้สึกว่าไซส์จะขาดแล้วนะทุกคนเราเดินทางมาค่อนข้างที่จะนานนะทุกคน
อืม รู้สึกว่าเราจะ หิว
ใช่ก็ตอนนี้จินดาเองก็เพิ่งผูกเปเสร็จเมื่อกี้นะแต่เราก็จะมานั่งกินข้าวเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างหลังทุกคน
มันดูน้องมอสดิ
ดูทุกคนนี่คือ ที่ของน้องเล็กนะ
น้อง
ครับผม
น้องเล็ก <laughs> ไม่ใช่ทุกคนว่า <laughs> ต้องบอกว่าที่มันไม่พอนะทุกคน
อย่างนี้แหละ
มันเป็นสามเหลี่ยมไงทุกคนมันก็
ใช่
ใช่ครับผม
เลยต้องนอนนี้นะแล้วก็ นี่ก็เป็นกับข้าวที่เราเตรียมมานะก็วันนี้เราไม่ได้
เราไม่ได้ทำกับข้าวบนห้าง
ทำกับข้าวบนห้างนะ ห้างมันเล็กแล้วก็มันค่อนข้างอึดอัดเรามาหลายคนเราก็เลยเตรียมกับข้าวมาเองเลยดีกว่าแล้วก็มีข้าวกล่องที่ PFC เนี่ยเอามาให้นะ
เออเป็น งาน
ใช่
ก็
วันเกิดใช่ไหม
ครับผมก็
ใช่มันเกิดของ PFC เขา เขาทำข้าวกล่องมาให้เรานะ
ใช่
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะผมก็
ครับ
ใช่แล้วก็ได้แจกคนในหมู่บ้านนะ
ใช่ได้คนมา
ใช่
ขอบคุณพี่มากๆครับผมขอบคุณ
ครับก็
เพราะว่าเขาตั้งใจเอามาให้เราเลยนะ
ใช่
แล้วก็เราก็ได้พาไม่ได้เราเลยจินดาได้พาพี่เขาเนี่ยไป
เออเป็นไกด์นำเที่ยว
เที่ยว กันไกด์นำเที่ยวสวนนะ
นำเที่ยว แค่
ครับ
ในสวนนะครับผม
ก็
ก็
สำหรับเข้ากล่องก็ Happy Birthday นะครับผมก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงรวย่ๆเฮงๆ
ครับผมขอบคุณมาก ใช ครับ
ครับผม
ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับผม
ผมก็คิดว่า ครับผมแล้วก็นี่ ทุกคนผมไม่รู้ในกล้องอะสวยหรือเปล่าแต่ว่า
ตาเปล่าเน้นสวยมาก
ก็คือตาเปล่าแบบ คือตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาไงทุกคนมันเลยแบบแล้วก็ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้ง
ใช่ อยู่บนห้างอีกด้วยเนี่ย
ใช่บนห้างแล้วสูงถ้าอยู่ข้างล่างอาจจะไม่ค่อยเห็นวิวอย่างเงี้ยคือเราอยู่บนห้างสูงด้วยทุกคน
ใช่
แล้วก็มันเป็นช่วงหน้าแล้งต้นไม้มันจะไม่ค่อยบังนะ
ใช่ใช่ใบไม้มันร่วงหมดเลย
ตอนนี้คือ เห็นชัดมากทุกคน
สวย
ตอนเช้าผมว่าวิวนี่คือแบบน่าจะสุดยอดอ่ะ
หลักล้านแน่นอนครับผม
ใช่
ใช่ทุกคนต้องดูกันว่าเราถ้าตอนเช้าเราจะถ่ายทุกคนดูว่าวิวสวยมาก
ใช่เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูเลย
แต่ต้องดูว่าคืนนี้เราจะผ่านมันไปได้หรือเปล่าทุกคน
ต้องดูกันเลย
ต้องดูก่อนว่าคืนนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะเพราะห้างนี้ก็มีประวัติไม่ธรรมดาเหมือนกันทุกคน
ไม่ธรรมดาครับผม
ก็โอเคเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวด้วยทุกคนเดี๋ยวกับข้าวเราพร้อมละ ก็โอเคทุกคนตอนนี้ แซ่บกันมากเลยทุกคนดูหน้าตา
อร่อย
ดูดิทุกคนก็เป็นอันนี้นะ ดู
ตำมะม่วง ตำบักมุตำบักม่วง
ตำมะม่วงทุกคน แซ่บมาก อร่อยมากทุกคน เรามากินข้าวที่พี่เอมาให้ใหญ่นะ
นี่นะครับผมอร่อยมากเลยนะครับผม อืม อร่อยครับผม
อร่อยจริงทุกคนอร่อยจริงโหแล้วแบบเราเดินทางกันได้บ่าย 3ทุกคนแบบ
เอาแตงป่ะ
เดี๋ยว บายจานี่ไม่พูดไม่จากันเลยนะหิวแล้ว
หิว
หิวแล้ว โอ้โหกินดาเคี้ยวงับงับไปเลย เดี๋ยวแตงกันอร่อยจริงทุกคนอร่อยจริง เราหิวเลยทุกคน
กะเพราอร่อยมาก
อืม
กะเพราอร่อยจริงนะ มาเดี๋ยวทุกคนเราขอตัวกินข้าวกันทุกคนเดี๋ยวถ้า
อืม
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวถ่ายทุกคนดูอีกรอบนะตอนนี้ขอตัว
กินก่อน
กินก่อนโอ้หิวมากทุกคน
หิวจัด
ก็โอเคทุกคนก็หลังจากที่เราเนี่ย กินข้าวอะไรเสร็จนะเราก็นอนพักตอนนี้ประมาณ4
ใช่
ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วมั้งใช่ป่ะ
ใช่
ประมาณจะ 5 ทุ่ม
มันตักตาแดงไงง่วงนอน
ตอนนี้คือแบบ ไม่รู้แล้วว่าแดดมันร้อนหรือเปล่าทุกคนเราเดินทางกัน
อืมไปใช่
นานด้วยทุกคนจริงเราเดินทางจริงมันน่าจะถึงเร็วกว่านี้ถึงตอนน่าจะถึงห้างอะไม่มืดแต่ว่า
อืม
เราเนี่ยวนกลับไปหาโทรศัพท์จินดาที่ตกนะ
ใช่ครับใช่
มันก็เลยทำให้นานแล้วก็เราก็เหมือนว่าเดินทางเพิ่มขึ้นอีกอ่ะ
ใช่
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยมากตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย คือจะหลับแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้จะนอนไงเนี่ย
ใช่
จินดาเองก็เริ่มง่วงนะตอนนี้คือเราล้ากันแทบจะทุกคนเลยนะ
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวผมเองว่าจะขอตัวพักผ่อนก่อนผมว่า
<laughs> โอเค
ตอนนี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เช้าอาจจะถ่าย
ถ่ายวิวนะ
บรรยากาศสวยๆให้พี่ดูนะผมว่า
ใช่ครับ insert วิว
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเจอที่นี่เหมือนกันที่นี่คือครั้งแรกของผมที่ผมมาที่นี่นะแต่ว่า
ใช่
คือดูจากสภาพรอบๆนะ
สวยแน่นอน
ตอนเช้านะจะสวยทุกคนผมว่า
เห็นภูเขานั่นน่ะขนาดพระจันทร์สว่างเห็นภูเขาหมดเลยนะแต่
ใช่ สว่างมากพระจันทร์คือพระจันทร์นี่คือแบบ
ใช่
ใช้แทนไฟฉายเลยได้เลยนะ
ใช่ครับผมเนี่ยสว่างแม่แล้วดูให้ดูบนวิวนู่นอ่ะภูเขา
ดูดิ
ใช่ไหม
ก็ดาวเต็มท้องฟ้าเลย
ใช่ครับผม โอเค
ก็โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอ
อะไร
สิ่งลี้ลับหรือเปล่าทุกคนผมเองก็ใจหนึ่งก็อยากจะเจอนะเพราะว่าเราเองก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบนี้อยู่แล้วไง
ท้าทายดิท้าทาย
ท้าทายคือแบบเรา
จะท้าทายหรือเปล่า
ท้าทายแล้ว
เออ
ไม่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 
ไม่เอาเป็นเอา
จัดหนักจัดเต็มให้ลูกเลยเด้อ
อืมใจเย็น
ไว้ก่อนว่าเราจะไม่ท้าทายแต่ว่าใจหนึ่งก็คืออยากจะเจอนะก็อยากจะถ่ายที่ FC ดูด้วยเพราะว่าเราเนี่ย
ใช่
ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะ
ใช่
ก็มีธรรมชาติด้วยเรื่องผีด้วยเงี้ยพอเรามาแล้ว เราได้ข่าวว่าห้างเนี้ยมันไม่ธรรมดามันมีสิ่งลี้ลับอยู่เราก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่ว่าจะมาพิสูจน์
ใช่ครับ ใช่ครับถ้ามาคนเดียวก็ระแวงอยู่เด้อ
สิ่งลี้ลับด้วยนะ คนเดียวก็น่ากลัวทุกคน
น่ากลัวครับ
แต่ว่าเรามากัน4คนก็คงน่าจะไม่เท่าไหร่ละมั้งทีนี้ไม่รู้จะตึงหรือเปล่าทุกคนไม่รู้ว่าแบบ
อืม
จะตึงวอรับเรา4 คนไหวหรือเปล่านะ
ตึงไม่ตึง ดูตามันดิ ตามันย่อนแล้ว
ก็โอเคทุกคนถ้าผมเจอสิ่งผิดปกตินะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูแล้ว
เฮ้ย มีเสียงใต้ห้าง เฮ้ย อะไรอยู่ใต้ห้างวะดูดิ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
มันเดินอยู่ใต้ห้าง
ใช่ไหม
ลองดูหน่อยนะ ช่วยหานะ
เฮ้ยมันวิ่งไปนู่นมันวิ่งไปนู่นเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
มันวิ่งไวมากเลย เฮ้ยระวังระวังห้างพังเดินเบาๆเดินเบาๆ ห้างพังห้างพังเบาๆเบาๆ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันวิ่งไววะ
ทุกคนได้ยินเสียงวะ
ใจเย็นดิเฮ
เฮ้ย้นะ
ยฮะ
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
โคตรไวเลย
เฮ้ยระวัง
อุ้ย
ระวังนะ
บอสใจเย็นๆ
บอกว่าโอ้ยเดินแรงจังเลยตรงห้างพัง
เสียงอะไรตรงนู้นนะ
เฮ้ย โอ้ยระวังห้างพังเฮ้ยเบาๆ โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โทษเอ้ยเฮ้ย
เสียงใครเดินนะ
ห้างจะ โอ้ไวมากเอ้ย
เฮ้ ยนั่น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 
เฮ้ยแสงอะไรวะเจอไหมเมื่อกี้เนี่ยแวบหนึ่ง
เจอ
นั่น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 แสงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย อุ้ยแสงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
มี
เฮ้ย ตัวมันไววะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร
เออกูไม่เห็นนะมึง
เฮ้ยนะ
เออ
ทุกคนตอนนี้เราได้ยินเสียง
เ
นั่นนั่น
เฮ้ย
ฮ้ย
นั่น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 
เฮ้ย
กู
มันวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไร
เหมือนที่ผมมากับอาจารย์เชนวันนั้นเนี่ยแบบนี้เลยนะ
ใช่ไหม
เสียงมันชัดมากทุกคนเสียงมันเดินบนห้าง
แล้วก็คือแบบวิ่งไวมากเลยอะ
ใช่นะ
เฮ้ย
เออ
ไปห้างไปห้าง
เฮ้ย มันไวจังวะ เสือสมิงใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ทุกมันเดินทั่วห้างเลยตอนนี้
ไวจัดเลย
คือกล้องเราจับ
ไม่ทันเลยเฮ้ยนั่นนั่น
ไม่ทันเฮ้ย
เจอมาเจอมาเจอมาเจอ
เฮ้ยนั่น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 
นั่น
เฮ้ย
อุ้ย ไวจัง กู
วิ่งไวมากนะ
ตอนนี้กูกลัวมากเลยเนี่ยถ้ามันขึ้นมาบนห้างได้นั่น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 
นั่น แสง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 เจอแสงมา เฮ้ย
ยี่ ขนลุกไปหมด เดินมาเบาเดี๋ยวห้างถล่มเบาเบาเบา เฮ้ย
ผมได้ยินเสียงมาจากข้างล่างนะเมื่อกี้มันไปมาอยู่ใต้ห้างอะ
มันไวมากเลยเนี่ย
แต่ว่ามีแสงอะไรไม่รู้นะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรไม่รู้ที่ผมเจออยู่นะ
ไวมากเลยเนี่ย
คือกล้องจับไม่ทันแล้วไวมากเลย
เออ ใช่ตอนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเราหาดูว่า
ตอนนี้มันอยู่ไหน
เสียงมันเงียบไปแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ไหนมันวิ่งรอบห้างเราเลยเนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยระวังระวัง
เดินมาเบาดิห้างถล่ม
เสียงมันจากข้างล่างอะไอ้ฝั่งนู้นอะข้างล่างอะเจอทุกคนเจอปะ
เออ เจอกูเจอแต่ไม่รู้ในกล้องจะจับทันเปล่า
กล้องน่าจับไม่ทันนะไวมาก
ตัวมัน ตัวดำๆนะ
เออ โคตรไวโคตรอันตราย
อยู่ใต้ห้างเหรอวะ
เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ทุกคน นั่น
อี ระวังห้างถล่มนะมึงเบาเบาเบา
เฮ้ยเจอแสงเจอ
เอ้ยอะไร
นั่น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 
ไม่ใช่แมลงแมลง
แรง
วิ่งเสียงดังมากนะ
ทุกคนเสียงเท้าชัดเจนมากนะทุกคน
วิ่งไวด้วย วิ่งไวด้วย
นั่นนั่นได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเสียงจะกระทืบทำไมอะเท้าจะตกเลยนะ
เจนบอสไอ้จินดา
เบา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 
ตั้งสติตั้งสติ
เดี๋ยวห้างจะถล่ม
เดี๋ยวผมสติลุยกันนะ
ไม่ใช่มึงที่ไหนน้องมอสมึงอะสะหลุดแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
ทุกคนเสียงมันเงียบไปนะ
ตอนนี้มันเงียบไปแล้วนะ
เฮ้ย
เสียงห้างเนี่ย
นั่นเสียงห้างเสียงห้าง
เสียงห้างเนี่ยนาฬิกาปลุกผมดัง
ตัวใจห้าง
นั่นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย นาฬิกาปลุกผมดังเฉยเลย
เฮ้ย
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 มันอยู่ใต้ห้างเนี่ย
มันอยู่ใต้ห้างเหรอ มันเดินทั่วห้างเลยอะผมได้ยินเสียงใต้ห้างก็ได้ยินนะ
ใช่มันวิ่งทั่วห้างเลยนะ
มันวิ่งไวจังวะ
ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวเฮ้ยนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังนะ
เฮ้ย
คือกล้องจับภาพ
นั่น เกือบตกเกือบตกพวกเราเกือบตก
โอ้ มันไวมากเลย
มันเงียบไปอีกแล้วมันเงียบไปอีกแล้ว เงียบไปอีกแล้ว มันไปไหนวะ มันไปไหนเฮ้ย
มันมีเสียงนะมันมีเสียง
มันยองยองเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังระวัง
เฮ้ยปีนขึ้นต้นไม้ ไวจัด โห มันลิงลมหรือว่าตัวอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ใต้ห้างเฮ้ย
โอ้
ระวังตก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 
ระวัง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 
ตอนนี้สติผมหลุดเลยนะ
หลุดเลยเนี่ย
ตอนนี้
ใช่นะ
มันไวมากเลย
ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะตอนนี้
เสียงตุ๊กแกก็ร้องด้วย
โอ้โหตุ๊กแกก็มาทุกคน
คือกล้องจับไม่ทันจริงๆนะทุกคนแต่เสียงฝีเท้านี่ชัดมาก
ไวจัด ใช่
ใช่นะ
ตัวอะไรกันแน่
เราวิ่งไวมากเลยนะ
ระวังระวังระวังตกระวังตกระวัง
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เพื่อนตักระวังนะเว้ย
เออ
ทำไมมันไวงี้วะ คืนนี้เราจะนอนได้ไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงมาจากนั้น
บอกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยผมจะตกห้างโอ้โห
เฮ้ยใจเย็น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 
เออ โอ้โหทุกคนใจหาย จะตกห้าง
เพื่อนตักมาบอกเอ้ยใจเย็นใจเย็นเราลองฟังเสียงมันก่อนแป๊บนึงมันอยู่ไหนวะตอนนี้เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนั่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยววิ่งด้วย
โอ้ ไวจัด
เกือบตกห้าง
มันลงข้างล่างทุกคนมันวิ่งไปวิ่งกลับอะ
โคตรไวเลย
คือตัวอะไรกันแน่นะ
นั่น นี่ผมเจออยู่แถวนั้นนะ
ทำไมมันไวจังนะ
คือไม่รู้ว่ากล้องจะจับทันหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าเสียงนะทุกคนได้ยินแน่นอน
ใช่
ใช่
มี
โอ้
โห
ตอนนี้สติผมหลุดเลยนะตอนนี้
ใช่
ต้องอยู่ใกล้ พี่ๆไว้
เฮ้ย
เฮ้ย มาอีกแล้ว
ระวังระวังระวังห้างระวังห้างมันไม่ค่อยแข็งแรงระวัง
ว่าเราขอดูไป ลอง ดูใต้ห้างก่อนเผื่อมันอยู่แอบอยู่ใต้ห้างเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตอนนี้เราต้องตั้งสติมากๆเลยนะตอนนี้
อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ลองหาดูก่อน
อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังนะ
โอ้โหมันวิ่งรอบห้างขนาดนี้นี่มันจะปีนขึ้นมาบนห้างเราไหมวะ
คือตัวอะไรกันแน่เนี่ย
ตั้งสตินะ
ตอนนี้พวกเรานี่ตัวสั่นขนลุกไปหมดเลยนะ
โอ้ยทุกคนตอนนี้ แขนขาผม ชาหมดแล้วเนี่ย
ระวังนะระวังตกห้างห้างขย่มขนาดนี้นี่จะร่วงไหมเนี่ย โอ้
คนเสียงมันไม่ได้มีแค่แบบจุดเดียวนะคือมันหลายจุดมากเลยนะ
ใช่
ใช่ใช่
รอบห้างเลยอ่ะ
ใช่
ก็คือวิ่งไวมาก
ใช่ ระวังนะระวังนะ ระวังตกห้างนะ
สัตว์ป่าก็ไม่น่าจะวิ่งไวขนาดนี้นะ
ไม่ได้ใช่จริง
ไวเกินอ่ะ
ไวเกิน
ใช่นะ
ไวจัด นี่มันคืนเดือนสว่างสว่างจัดเลย
มา แต่ เราลองดูเงียบเราลองเงียบ
ฟัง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 
เงียบเงียบ
ระวังนะเดินเบาด้วยระวังห้างถล่ม
ผมอยากฟังเสียงชัด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้ววะที่ไหนวะ เฮ้ยเดินเบาๆด้วยระวังตก
ผมได้ยินเสียงอยู่ที่แถวนี้เสียงมันมาจากข้างหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่ ตรงนั้นแหละ ไวจัดเลย
ก็ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเราได้ยินเสียง
ใช่
เป็นเสียงคนเดินนะไม่รู้คนหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ
ใช่
ก็ตอนแรกอ่ะคือผมเนี่ยกำลังเปิดคลิป ตอนกินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน
ใช่ใช่
คือแบบให้ทีเพื่อนทีนะจับกล้องให้
ใช่
พักหนึ่งอ่ะเพื่อนทีเหมือนได้ยินเสียง
ใช่
คนเดินใต้ห้างเราก็เลย ลองส่องไปดูนะ
ใช่สุดท้ายมันวิ่งขึ้นห้างเลย
มันวิ่งขึ้นไม่ใช่มัน
ไอ้วิ่งขึ้นห้างใหญ่วิ่งขึ้นต้นไม้พูดผิด
ต้นไม้ วิ่งขึ้นต้นไม้ทุกคนพอเราส่องไปทางต้นไม้มันวิ่งลงมันโดดลงต้นไม้นะ
พูดผิดครับ อืม
แล้วมันวิ่งลงแบบมันวิ่งแบบทั่วป่าแล้ววิ่งแบบ
ปิด ไวมากนะ
ใช่ แล้วผมสังเกตคือมันเหมือนไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
วิ่งรอบห้างอะไม่รู้ตัวเดียวหรือว่ากี่ตัวนะ
ไม่รู้ ใช่ไม่รู้ตัวเดียวกี่ตัว
แต่มันวิ่งไวมากเลย
คือเมื่อกี้เนี่ยเราพยายามมองีหา
ส เท้าชัดเจนอะใกล้ห้างเลยแต่เรามองไม่เห็นตัวมันเลย
ใช่เรามองไม่เห็นตัวแต่คือได้ยินเสียงชัดมากผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ย
อืม
ได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่าเสียงคือชัด
ฝีเท้าหนักแน่น ตัวมันต้องใหญ่แน่ๆมั้ง
แล้วก็ จินดาต้องบอกก่อนว่าจินดาตอนเนี้ย
กลัวจนหลับไปแล้ว
กลัวจนหลับแล้วทุกคนสติเนี่ยเหมือนจะหลุดเลยนะทุกคน
หลุดแล้วใช่ครับ
ก็เราบอกว่าเราจะมาชมวิวแล้วก็เรามาพิสูจน์สิ่งลี้ลับที่ห้างที่นี่นะ
ใช่
เราก็ได้เจอจริงๆนะทุกคนแต่ว่า ไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนนะได้ยินเสียงนะทุกคน
เหมือนมันอยู่ใกล้ๆแต่เรามองไม่เห็นเลย
ใช่ก็คือมันเหมือนมันแบบมันทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ที่นี่นะแต่มันไม่ให้เราเห็นตัว
อืม ไวไวด้วยแล้วก็ ฝีเท้าหนักแน่นจัดๆเลยอะ
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เนี่ย
กลัวมาก
คือเราตกใจจนแบบเรา
ห้างก็จะพังอ่ะ
ห้างเกือบพังคนเราตกใจคือแบบเราเกาะกลุ่มกันนะทุกคนเข้าใจปะ
อืม ใช่แล้วก็โยกโยกโยกแล้วก็โดดไปก็โดดมา
โยก เมื่อกี้ผมเกือบตกอะไรเงี้ยไอ้รูช่องเนี่ยทุกคนเห็นปะ
ตรงนี้
คือผมเกือบตกลงไปทุกคนคือเมื่อกี้ตกใจมาก
อืม
น้องมอสกับจินดาคือเมื่อกี้กลัวสุดขีดเลยนะ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าไอ้เสียงที่เราได้ยินเนี่ย มันเป็นเสียงอะไรทุกคน
ใช่
ตอนนี้เราไม่เห็นตัวคือเห็นแค่
อืม
เสียงมันวิ่ง
ต้องรอดูก่อนว่ามันจะมาอีกไหมมันจะมีอีกไหม
เนี่ยตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วมั้งตอนเนี้ย
เที่ยงคืนจะตีหนึ่ง
ฉัน ดูนาฬิกาจะตีหนึ่งแล้วมั้ง
ตีสองแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเจนดาง่วงนอนบ่นว่านอนแต่ตอนตีหนึ่ง
ก็
ตีสองเลย
ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับหรือแต่ผมเองก็เริ่มจะเพลียแล้วเมื่อกี้ก็นอนไป หน่อยเดียวเองนะ
อืม
เมื่อกี้นอนได้แป๊บเดียวแล้วก็ทีบกโอ้โหแบบแทบจะนอนไม่กล้านอนอะ
ไม่กล้านอนแล้วเนี่ย
เอาไง
ทีนี้เนี่ยไม่รู้จะนอนหลับไหมหรือว่า ถ้าที่ใครได้ยินเสียงอะไรปั๊บนี่ก็พยายามเรียกเพื่อน
ใช่ พยายามเรียกกันทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะขอตัว
ใช่
พักผ่อนก่อนทุกคนไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนดีหรือเปล่านะ
ใช่
เดี๋ยวจะ พักผ่อนก่อนก็ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติหรือว่าผมได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้เนี่ย
โอเค อืม
เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายให้พี่ๆดูอีกครั้งนะทุกคน
ครับ
ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอตัวพักผ่อนก่อนแต่พรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรผิดปกตินะจะถ่าย วิวกับ
วิวหลักล้านนะ
วิวหลักล้านกับบรรยากาศ
เราตั้งใจมาถ่ายวิวหลักล้านโดยเฉพาะเหมือนกันนะ
รอบๆ ใช่ โอเคเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะทุกคน
โอเค เฮ้ย
ได้ยินเสียงปะ
เสียงอะไรวะเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว
เฮ้ยเสียงมันขู่
เฮ้ย
เสียว
ระวังนะระวังมันกระโดดขึ้นมานะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงมันเสือเลยนะทุกคน
ใช่
เออ
เสียงอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ใต้ห้างเราเองด้วย
อืม ทำไงดีเนี่ยนอนไม่หลับแล้วเนี่ย
ไป
มา
เฮ้ย
ตื่นตื่นดิตื่นดิ
เสียงชัดมากเลย
อย่าเพิ่งนอนดิอย่าเพิ่งนอนดิ
ไปนึงนะ
ระวัง
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินดิ
เฮ้ยเราห้ามตกดึก
เสียงชัดมากเลยทุกคน
เราค่อยฟัง
ใช่ น่าจะเป็น
ชัดเลย
ใช่ไหม
มีโยเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นแมวไม่รู้เป็นแมวป่าหรือว่าอะไรทุกคน
ไม่ใช่มีอยู่ อืม
แต่ทำแมวป้านะ
เอาไปเราแวะเราเงียบๆนะ
เราฟังเสียงแบบเงียบๆนะ
เอานะ
เสียงเงียบไปนะ
เสียงมันหายไปไหนวะ
ไป
หรือว่าพวกเราควรยังต้องเงียบวะ
เรา เงียบๆดีกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีกว่า
เออเรานอนต่างคนต่างนอนดีกว่า
ทุกคน ใช่ตอนนี้เราก็เพลียกันมากนะ
เพียงแค่
ใช่ใช่
ไปก็เดี๋ยวเรานอนกันทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าทุกคน
ไปเข้านอนกันไป
โอเคครับก็สวัสดีตอนเช้าครับพี่ๆก็ตอนนี้ สวัสดีตอนเช้าวัน7 โมง7 โมงกว่าทุกคน
โอ้วิวหลักล้านครับผม
ก็ ตื่นกันแล้วทุกคนก็เมื่อกี้ผมตื่นได้พักแล้วรอ อะไรนะ
อยู่หลัก
รอไอ้หมอกมันจางลงมาทุกคนพระอาทิตย์
เมฆไง
เมฆมันบังพระอาทิตย์
บังพระอาทิตย์
อยู่ข้างล่างเลยนะ ก็เมื่อคืนเป็นพระจันทร์ใช่ไหมตอนเช้าก็เป็นพระอาทิตย์นะอยู่มุมเดียวกันเลยนะ
ใช่
ตอนนี้ก็ตื่นกันหมดแล้วนะ จะได้ ก็ ตอนแรกเราคุยกันว่าเราจะตื่นมาดูแสงเหนือตอนตี 5นะทุกคน
ใช่
แต่ว่าพอตี 5ปุ๊บผมเรียกก็ไม่มีใครตื่นเลยไงก็เลยอดดูแสงเหนือแสงเหนือมันมาแค่2
ใช่ ใช่
วิไง
อืม
ก็เดี๋ยวพาดูวิวอะไรข้างหลังทุกคนว่ารอบๆภูเขาเนี่ยมันสวยหรือเปล่าแต่ว่า ผมถ้าผมมันสวยนะทุกคนเพราะอยู่บนยอดเขาเลยไง
สวยสวย
ทุกคนนะนี่ก็คือรอบๆนะทุกคนดู คือต้องบอกว่า <laughs> ยอดเขาก็คือยอดเขาจริงนะทุกคน เนี่ยดูรอบๆทุกคนว่าไงนะ อันนี้คือแบบบนยอดเขาแล้วก็ ข้างล่างนู้นก็จะเป็นพวกหมู่บ้านนะทุกคน นี่ก็รอบๆนะ นี่ คือต้องบอกพี่ก่อนนะว่าถ้าเป็น หน้าหนาวเวลาหมอกเยอะๆนะทุกคน
อืม
หมอกน่าจะเต็มนี่เลยนะ
เต็มแน่นอน อันนี้มันเลยหน้าหนาวไปแล้วอะ
หนาวไปแล้วใช่ แต่ก็สวยนะถือว่า
แต่ก็ยังหนาวอยู่
หนาวอยู่เมื่อคืนนะผมไม่ได้เอาผมยังไม่หนาวมากผมก็เลยไม่เอาผ้าห่มมาไง
อืมหนาวสั่นติ๊ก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 
จริงๆทุกทีแล้วเวลาเราเข้าป่าเราจะไม่ค่อยถ่ายวิวตอนเช้าเท่าไหร่นะเพราะว่าเรา
ใช่
ง่วงนอนได้ด้วยแหละหลายๆอย่างก็แล้วก็วิวตอนเช้า
เออ เตรียมของกลับเลย
วิวตอนเช้ามันก็ไม่สวยเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแต่ว่าวันนี้ผมมาแบบยังไงตอนเช้าคือเราอยู่บนยอดเขาจริงๆไง
อืม ใช่ใช่อยู่บนห้างอีกต่างหาก
อยู่บนยอดเขา อยู่บนห้างสูงเลยเราก็เลยอยากถ่าย บรรยากาศรอบๆให้พี่ดูนะ เนี่ยก็คือแบบรอบๆก็คือแบบ ภูเขาล้อมรอบเลยทุกคนดูดิ แล้วก็ต้องบอกพี่ก่อนว่าเรามาคุยเรื่องเมื่อคืนกันดีกว่ามั้ย
ฮะ
เมื่อคืนที่เราได้ยินเสียงประหลาดเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็น
เออ
ตัวอะไรนะทุกคน
ตัวอะไรไม่รู้ต้องมาที่นอน ขาสั่นแขนสั่นมาเลย
ใช่ผมไอ้ต้นไม้ต้นนั้นมันขยับเลยนะ
มันบินมันวิ่งขึ้นต้นไม้อะเนี่ย
ก็ น่าจะไม่มีนะตอนเช้าผมไม่ได้ยินเสียงนะตอนตั้งแต่ตีห้าตื่นได้ตีห้าแหละไม่ได้ยินเสียงอะไรละแต่ว่าตอนประมาณตีสองวันยังตีสองอ่ะได้ยินอยู่
อืม
ได้นอนเกือบไม่กี่ชั่วโมงนะหลับๆตื่นๆเนี่ยคือเดี๋ยวก็มีเสียง
เออเมื่อคืนมัน ตีหนึ่งยังหลับยังไม่หลับแล้วเมื่อคืนเนี่ย ทำได้ยินเสียง เสือหรือว่าตัวอะไรไม่รู้มันขู่อ่ะ
ใช่ใช่มันไม่รู้ว่าเสือหรือแมวป่านะ
ไม่รู้อ่ะมันขู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือได้ยินเสียงหลังจากที่มันมีไอ้คนวิ่งอะไรนะ
อืม ตอนเรานอนนี่แหละเราตื่นขึ้นมาได้ยินเนี่ย
ก็ ใช่ ไม่รู้ว่าตัวอะไรกันแน่ทุกคนแต่ว่าเราก็พยายามเงียบๆนะเพราะว่า ยังไงอะเราก็ไม่อยากจะ
จินดานอนนอนยิ้มสบายใจนะเช้าแล้วอ่ะ
จินดาเช้าแล้ว
หมาน่ารัก
<laughs>
<laughs>
ตาแดงเลยดีๆ
ตาแดง
ทำไมตาแดงอ่ะ
เมื่อคืนก็นอนในตัวสั่นอยู่เลยนะแต่ตื่นมาสบายใจละ
เออ สบายใจเช้าแล้ว
เงี้ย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 
โอเคเดี๋ยวเราขอนั่งชมบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งถึงจะเดินลงเขากันแล้วทุกคน
ใช่ ใช่คือกลับไปกลับ
ก็เดินลง โห เดินลงเขาถึงบ้านกี่โมงเนี่ย ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่า8
ก็เที่ยงอ่ะ
โมงแล้วก็นั่งพักอีกประมาณ9
เที่ยง
โมงถึงบ้านโอ้เที่ยงพอดีทุกคน
เที่ยง กลับไปกินข้าวบ้าน
ก็ตอนนี้ข้าวหมดแล้วเหลือแต่น้ำแล้วทุกคน ก็เอาน้ำที่ PFC เนี่ยเอามาฝากนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต นั่งชมบรรยากาศรอบๆกันทุกคนโอ้ผมชอบนะทุกคน ถ้ามีแบบหมอกเนี่ย
โอ้
สวยมากนะครับ
เออไม่ใช่ก็นึกว่าถ้ามีแบบผู้หญิงมาด้วย
โอ้แม่สาวน้อย
เฮ้ยใช่
<laughs> ยอมยอมเออนึกว่าจะพูดแบบนี้สิ
ไม่ทุกคนดู หลายคนอาจจะไม่เคยให้แบบอย่างนี้นะก็คือมานอนบนยอดเขาแล้วก็
โอ้แม่สาวน้อย
ใช่
มานั่งนอนห้างชมบรรยากาศตอนเช้านะ
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบรอบๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแล้วผมขออนุญาตนั่ง ชมวิวกันทุกคน
มันจะติดเลย
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ลงจากห้างมาตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวเดินทาง
ที่จะบุญ
กลับกันละ เพื่อนทีก็คนสุดท้ายเลยทุกคนดู
ครับคนสุดท้ายอร่อยอยู่ที่สุดนะ
แต่เรากล่าวว่าเราจะทิ้งเพื่อนทีไว้อยู่บนยอดบนห้างแล้วเราจะกลับกันละ
ต่อไปนี้จะไม่พามาดูวิวหลักล้านแล้วนะ
ก็ผู้เล่นเดียว ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่า9 โมงทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวเดินทางกลับนะ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้ง4คนเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ
ไปเดี๋ยว
บ๊ายบาย ว่า
ทำไมไม่เอามาวางไว้อย่างนี้
บ๊ายบายครับผม
<laughs> โอเคขอตัวลาไปก่อนครับผม
ไม่เอาไว้อย่างนี้